อืม
เอ่อพูดถึงกรรมการสิทธิ์ผมเพิ่งเห็น
นี่แล้วผมเป็น นะ
ข่าวเมื่อสักเดือนที่แล้วที่มีผลงานอยู่ชิ้นเดียว
กับ
อ่าฮะ
ไปละละอะไรขอระงับการก่อสร้างรถไฟฟ้าซึ่งมีปัญหาสิ่งแวดล้อมกระทบชาวบ้านแถวแ
อ่า
เออ
ถวสุขุมวิทหรือทองหล่อแค่เอง
ผมผมก็บอกตรงๆใช้
ครับ
<laughs>
ก็ผมก็บอกผมก็บอกตรงๆนะพี่ทวีข่าว
<chuckles>
ครับ
ลือเชิงลึกผมใช้กำลังภายในกันพอสมควรอ่ะ
อืม
อ๋อ
กว่าคณะกรรมการสิทธิ์จะลุกเรื่องนี้
ครับ
อืม
แล้วใครจะไปศรัทธาคุณนะคุณออกมาแต่เรื่องการเมืองเรื่องเลือกการเมืองคุณก็เลือกข้าง
<laughs> อืม อือฮึ
อืม
คุณมองแต่ว่ารัฐจะทำชาวบ้านไงแต่บางทีบางบางกรณีบางเคสเจ้าที่ไอในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมไปทำเจ้าหน้าที่รัฐนะ
อ่า
อืม
ครับ
เหมือนเหมือนพี่ทวีถามองค์กรสื่อทำไมไม่ประณามมั่งอ่ะ
อืม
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 ใช่ไหมเหมือนการองค์กรสิทธิ์ก็ทำไมไม่จับสองด้านแบบนี้อ่ะ
อ่า
อืม
ผมก็เลยมาบอกว่าถ้าเป็นผมเป็นกรรมการสิทธิ์แต่เลยผมจะไปผมผมจะแอคอาร์ตประจบหน่อย
ครับ อืม อืม
ประจบให้มันเป็นเรื่อง
ครับ
ไปช่วยนายกหน่อยนายกโดนละเมิดสิทธิ์ไม่ได้สั่งฟ้องศาลนะ
เออ
เสียครับไปถามนี่นายกขึ้นศาลหรือว่า
อ่า <laughs>
หรือ
เออ
อืม
ว่าตำรวจไปจับปรับเลยผู้ว่าเนี่ย ไปปรับหกพันนะทำเกินกว่าหน้าที่หรือว่าผู้
เออ ครับ
อืม
ว่าผู้บังคับการตำรวจนครบาลอ่า
ใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบนะเนี่ย
อืม
เออ
มันศาลมันต้องศาล
อือฮะ ครับ เออ
อืม
เออฮะ
เนี่ยผมก็เลยบอกเฮ้ยแล้วตกลงเนี่ยผมผมเนี่ยห่วงพี่ๆน้องๆผมอยู่ต่างจังหวัดไงเฮ้ย
คือ
เออ
พอคุณศักดิ์ชัยบอกว่า ไอ้นั่นมาผมโน้ตเลยนะเอ้ยเอาไว้ชัดนะขอความร่วมมือนะไม่มีระเบียบข้อบังคับรองรับนะไม่มีกฎหมายรองรับนะขอความร่วมมือนะ
อ่า ครับ อืม
เพราะไม่งั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเราบางทีก็ไม่รู้
อืม
เบอร์เบอร์ไงคิดว่าตัวเองมีอำนาจไง
ใช่ใช่ เออเคอร์ฟิวก็แบบ
ไปจับปรับเขา
ออกมาแบบครึ่งๆกลางๆไงขอความร่วมมือบางบางพื้นที่เป็นการออกคำสั่งห้ามออกนอกเคหสถาน
เออ เออ นะ
มันก็เลย
ครับ
อีลุงตุงนางมั่วไปหมดไม่รู้เอ้ยเราไปอยู่ในพื้นที่ไหนวะเนี่ย
เนี่ยเรื่องเนี้ย
เออ
อืม
ผู้ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยต้องไปกำชับเจ้าหน้าที่ในปกครอง
ครับ อืม
ของท่านด้วยนะ ไอ้พวกตั้งด่านทั้งหลายไอ้พวกผู้ไปเรียกผู้บังคับการตำรวจ
อือฮึ อืม
ภูธรจังหวัดต่างๆเลยเฮ้ยอันนี้เราขอความร่วมมือนะ
อืม
อย่าไปจับปรับนะได้แต่เตือนนะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
อันไหนที่ประกาศออกมาใช้ใช้อำนาจของผู้ว่าประกาศเนี่ย
ครับ
นะครับเพราะเขามีกฎหมายรองรับหน้าผู้ว่าอยู่ว่าเคอร์ฟิว
อืม
จับปรับเท่าไหร่
อืม ใช่ใช่
ไปชี้แจงเลยนะจับมาต้องขึ้นศาลนะ
อืม อ่าฮะ ครับ อ่ะวันนี้
เอาเอาให้ชัดก่อนประเด็นตรงเนี้ยไม่ไม่งั้นเดี๋ยวยุ่งไตหา
วันนี้ ใช่ วันนี้เราก็ขยี้กัน
อ่า
เอ่อ เรียกว่าแหลกเลยนะ ในหลาย ๆประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ เอาถึงมาตรการชดเชยซะหน่อย
ครับ เออ ไม่มีเลยไง เป็นยังไง ผมยังไม่ได้ยินนะ
คือผมคิดว่า ผมคิดว่าเนี่ยรัฐต้องคิดสองทางมาตรการชดเชยเนี่ย
ครับ
คือเอาตั้งแต่ประกาศปิดก่อน
อ่าฮะ
ประเภทเหมารวมอ่ะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าที่เหมือนที่ผมโพสต์ในโซเชียลนั่นแหละ
ฮะ
ด่ากันลั่นโซเชียลนั่นแหละก็คือเหมารวมคือบางร้านเนี่ย
อืม อืม
เขาสถานที่เขาเปิดได้ไง มันโปร่งมันโล่ง
ครับ อ่า
ใช่ไหมแต่ก็บอกห้ามกิน
อ่าห้ามกินเลย
อ่าห้ามอะไรอ่ะ
ในพื้นที่หกจังหวัดสีแดงเข้มอ่ะ
ห้ามกินเลยให้ซื้อแต่อยู่อ่า
เออ
ก็เขาก็บอกว่าเฮ้ยของเขาเปิดได้นะของเขาเปิดได้
อ่า อ่าฮะ
เพราะว่าถามว่าเออเขา ไม่ให้มาสัมผัสเชื้อเขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่สัมผัสเชื้อถ้าคุณพูดแบบนี้แล้วห้างทำไมเปิดได้
อืม
เขาบอกว่าห้างเขาก็ไอ้นั่นเขามีเขามีมาตรการป้องกันเขาบอกเขาก็มีมาตรการบางทีก็ดีกว่าห้าง แล้วเขาบอกว่าศูนย์อาหารนี่
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหารที่โวยเรื่องนี้ ก็บอกร้านนวด
ครับ อ่าฮะปิด
ศูนย์อาหาร ในห้างสรรพสินค้าปิดไหม
ครับ ไม่มีการนั่งนั่งรับประทานในหกจังหวัดนะฮะ
อ่า
อ่าฮะ
อ่าแล้วถามว่ามันอยู่ในที่อับไหมมีไล่กันทีละประเด็นเลย
ครับ อืม
ทำไมทำไมทำไมรัฐผมคิดว่ารัฐต้องละเอียดหน่อยอ่ะ
คือ ครับ
ก็คือจำได้ไหมคุณศักดิ์ชัยงวดงวดแรกเลยที่ปิดทั้งหมดเลยอ่ะ
อ่านั้นปิดทั้งหมด
แล้วก็ค่อยๆคลายมาค่อยๆคลายมาว่าให้แต่ละร้านเนี่ยมายื่น
เออ ครับ
มายื่นขอเปิดโดยมีมาตรการแล้วเจ้าหน้าที่ไปตรวจเนี่ยผมคิดว่าควรจะเปิดช่องให้เขาด้วย
อ่า อ่า ครับ ครับ อ่าฮะ
คือเรื่อง
แล้วก็ที่สำคัญ
ครับ
เรื่องร้านอาหารเนี่ยนะครับ
อ่า
เออ
เท่าที่ผมฟังติดฟังข่าวมาเนี่ย ประเด็นมันไม่อยู่ที่คนไปทานไปติด
อ่า
อ่าฮะ
โควิดไปทาน
อ่า
ครับ
แต่ประเด็นมันเกิดจากพนักงานในร้าน
อ่า
อ่าฮะ
นะปิดร้านแล้วไปเที่ยวต่อ
ครับ
อ่า
นะไปเที่ยวผับเที่ยวอะไรต่างแล้วติดเชื้อกันอะไรกัน
เออ ครับ
คือถ้าอย่างนั้นก็ปิดเป็นร้านๆไปสิครับ
อ่า
อ่า
เพราะร้านอาหารในส่วนใหญ่ที่ฟังข่าวมาไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการติดโควิดแม้แต่อะไรฮะปิ้งย่างที่คนเยอะๆเองก็ไม่ได้มีปัญหา
อืม อืม อือฮึ
นะฮะก็ไม่ได้ไม่มีอะไรแต่ว่าไปทำอย่างนี้ผมคิดว่า
ครับ
ไอ้เรื่องสถานประกอบการเนี่ยที่ปิด
เออ
อ่า
แบบเนี้ยคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมผมมองมุมกลับเลยนะ
ครับ
เออ
แสดงว่ามาตรการในการ ตรวจสอบ แล้วก็ คุมเข้ม
อือฮึ
ของรัฐบาลต่อผู้ประกอบการเนี่ยอ่อนแอ
อืม
อืม
ปฏิบัติไม่ได้
ครับ
จึงกลัวว่า จึงกลัวว่าถ้าปล่อยให้เปิดแล้วจะเป็นตัวแพร่เชื้อ
อืม อืม อืม
ถ้าเผื่อว่าคุณมั่นใจว่ามาตรการคุณเนี่ยดีพอ
อืม
แล้ว
อืม
ทางร้านปฏิบัติตามคุณมีกระบวนการในการตรวจสอบบังคับให้ปฏิบัติอย่างชัดเจนเนี่ยผมใช้คำว่าบังคับปฏิบัติเนี่ยอย่างชัดเจนเนี่ยมีการตรวจสอบเนี่ยไม่ให้หย่อนยานเนี่ย
อืม อือฮึ
ก็ไม่ต้องปิดเขาดิ
อืม
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีกระบวนการตรวจสอบมันไม่เหมือนตอนไปตรวจฉี่ผมอยาก
อืม
ตอนไปช่วยตรวจฉี่นี่ขยันกันยัง
อ่า
อืม
เออฮะ
เราเคยได้ยินนวดแผนไทยติดโควิดไหม
ใช่ไหมไอ้ไอ้
เออ
เออ
เคยเห็นนะนวดแผนไทยอ่ะพวกสปา
อะไรนะ ครับ
กับ
พวกแผนไทยอ่ะ เราไม่เคยเห็นคนเหล่า
เออ
อ่า
นี้บอกว่าติดโควิดมาจากร้านนวดแผนไทยเลยนะ
ครับ
แต่ทุกครั้งที่มีปัญหาเนี่ย
ไอ้เรื่องแบบเนี้ย
นวดแผนไทยเจอตลอด
ครับ
<laughs> คนก็เลยแหยงครับ
อืม
ไอ้เรื่องแบบเนี้ยผมคิดว่ารัฐเองเนี่ยต้องใช้ระบบมาตรการในการตรวจสอบ
อืม
อ่าว่าในส่วนสถานประกอบการเนี่ยมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิดที่ที่เป็นไปตามนโยบายรัฐ
อืม
มากน้อยแค่ไหนต้องใช้แบบไปตรวจฉี่
อืมอ่าฮะ
ใช่ไหมฮะเพื่อที่ที่จะได้ เข้มข้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า รัฐเองเนี่ยต้องต้องเข้าใจว่าการเยียวยาเนี่ยมันต้องแบ่งเป็นสองระดับ
อือฮึ
ถ้ารัฐยังงงอยู่ผมจะบอกให้ก็คือเยียวยาลูกจ้าง
อืม
กับเยียวยาผู้ประกอบการ
อือฮึ
ผู้ประกอบการโดยเฉพาะรายย่อยเนี่ยนะ
ครับ
ไอ้รายใหญ่เนี่ยเขายังเขายังมีมีช่องทางในการที่เขาเขายังมีเม็ดเงินของเขาอยู่แต่ไอ้รายย่อยมันไม่มีรัฐจะบอกนะว่ามีมาตรการช่วยผ่านกองทุนนู้นกองทุนนี้
อืม ครับ อือฮึ
ผมคิดว่ามันเป็นมันผ่านมาเหมือนเอาเท่อะ
อืม
ประกาศวงเงินออกมาแต่ตั้งเพดานคุณสมบัติไว้สูงอะเขากู้ไม่ถึง
อ่าฮะ
นี่มีแฟนรายการเราโทรมาคุยกับผมมาสองสามวันที่ บอกว่าฟังรายการเราแล้วในส่วนของภาคการเมืองสังคมแล้วไปฟัง
ครับ อืม
เรื่องภาคเศรษฐกิจแล้วเขาบอกว่าโอ้เขาบอกเขาไปติดต่อเขาบอกว่ายอดขายคุณเท่าไหร่
อือฮึ
เขาบอกว่ายอดขายคุณไม่ถึงสิบล้านเนี่ยมันเข้าไม่เข้าหลักเกณฑ์กู้ไม่ได้ แล้วเขาบอกพี่ได้ผมผมคิดยังไงผมบอกว่าถ้าถ้ายอดขายคุณถึงสิบล้านต่อปีเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปกู้ก็แล้วไม่ต้องเป็นหนี้แล้ว
อ่าฮะ <laughs>
ก็ก็บอกก็ใช่นะพี่แล้วมันตั้งเกณฑ์ออกมาแบบนี้ได้ยังไง
อ่า
คือผมคิดว่าถ้ารัฐตั้งมาเนี่ยแล้วต้องการกลัวหนี้ศูนย์เนี่ย ผมคิดนี่ไม่ใช่การเยียวยารัฐยังคิดทำธุรกิจกับประชาชนผู้ทุกข์ยากอยู่
อือฮึ ครับ ครับ
คืออย่าคิดว่ามามามา
อืม
เยียวยาในส่วนของประชาชนคนทั่วไปแล้วเนี่ย มันจะจบแต่ถ้ารัฐเดินสองขาเยียวยาผู้ประกอบการ
อืม
นะครับแล้วก็เยียวยาลูกจ้าง
อือฮึ อืม
มันจะทำให้หนึ่งรัฐไม่ต้องไปไปแบกรับภาระเรื่องของการเยียวยาแบบให้ปรับให้ให้ปรับให้นั่นเขาไงอ่าให้ปรับเพราะว่าถ้าธุรกิจเข้าไปได้อ่านายจ้างเขามีเงินจ่ายลูกจ้างไง
ให้เปล่า อ่าฮะ ครับใช่
ใช่ไหมฮะมันก็ไม่ต้องพึ่งไม่ต้องพึ่งพาไม่เป็นภาระของรัฐเนี่ยผมคิดว่ารัฐต้องคิดอะไรนี้ในเชิงมากกว่าที่จะรู้สึกว่าอ่าเป็นเป็นภาระ
อ่า อืม
ตัวเองอ่ะคือมันต้องคิดให้เขาเดินได้นะอันนี้เรื่องเรื่องของเยียวยานะขอต่อยอันนึงวันนี้มืดหน่อย
อืม ครับ อ่า <laughs>
<laughs> ก็คือผมคิดว่า อีกอันนึงเนี่ยที่มันต้องต้องคุยกันก็คือว่าในส่วนของตรงเนี้ย ไอ้มาตรการต่างๆเนี่ยในการที่จะเข้ารูปเข้ารอยเนี่ย
อือฮึ
ผมคิดว่ารัฐต้องเด็ดขาดรัฐไม่เผด็จการหรอกแต่รัฐต้องเด็ดขาดแล้วรัฐมีเครื่องมืออยู่แล้วคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีนะผู้ชม
อืม ครับ อือฮึ อือฮึ
พี่ทวีเนี่ยเปิดไว้แต่ทีแรกแล้วผมถามว่าตอนนี้รัฐเนี่ยมีเครื่องมืออยู่ ประสงค์ทรงสิทธิภาพอยู่ก็คือพรบสามฉบับแต่รัฐไม่ได้ใช้ถ้าไม่ได้โดนกดดันรัฐไม่ใช้เลย
อือฮึ
พรบฉุกเฉิน
อือฮึ
พรบ ควบคุมโรค
อือฮึ
พรบสถานประกอบการ
ครับ
คุณใช้มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยสิ
เออ
แล้วก็เข้าใจกฎระเบียบของมันไม่ใช่มา มางงเงียมึนงงผมถามมานะวันเนี้ย ทองหล่อนะถ้าไม่โดนโอ้ทั้งโซเชียลกระหน่ำ
อือฮึ
เรื่องพรบสายพรบประกอบการเนี่ย
ส สถานบริการอ่าฮะ
สถานบริการเนี่ยจะทำยังไง
เออใช่
แล้วตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูเลยเห็นบอกเอาไปดำเนินการอ่ะไปดำเนินการกันไปถึงไหนสังคมไทยเราพอเสร็จแล้วก็เงียบเหมือนกันนะ
อือฮึ อืม ครับ
เนี่ยผมคิดว่าต้องต้องทำให้มันปรากฏอ่ะนะแล้วก็
ใช่
ผู้นำต้อง ต้องคุยอ่ะ
อือฮึ
แสวงหาความร่วมมือผู้นำต้องแสวงหาความร่วมมือมากกว่าที่จะมากดีกว่าจะแสวงหาศัตรูอ่ะ
อืม <laughs>
คือที่ผมผมก็งงนะเออขอขอผ่านหน่อยขอขอผ่านตรงนี้หน่อยเผื่อพี่ทวีกับคุณศักดิ์ชัยจะมีอะไรก็ส่งไลน์เข้ามานะหรือแฟนๆรายการเราจะมีอะไรก็ส่งเข้ามาในในเพจหรือในช่องทางอื่น
ต้องออกทีวีอีกไหม ครับ อ่า อ่าฮะ ครับ เอ่อในความเห็นใช่ใช่
เออ คือวันที่ห้าเนี่ย ผมได้รับไม่รู้จะได้รับเกียรติด้วย ได้รับเกียรติด้วยคือเขาบอกว่า
อ่าฮะ เออ
เชิญคุยหน่อย แต่ผมผมก็หลายคนในแวดวงเขาบอกว่าเป็นเกียรติแต่วงตระกูลแต่ผมบอกว่าส่วนตัวผมเนี่ยจะจะถือว่าเป็นได้รับเกียรติด้วยคือจะต้องเป็นตัวแทนองค์กรวิชาชีพ
อ่า อ่า ครับ
ไปนั่งประชุมกับสบค
อืมโอ้เขาเรียกไปปรับทัศนคติเหรอ
เขาจะขอความคิดเห็นหน่อย
ถูกเชิญไปปรับทัศนค
ไม่ก็
<laughs>
ติ
เขาไปขอเขาขอความรู้เขาบอกเขาขอความรู้หน่อย
<laughs> ครับ
แถลงข่าวจะจะให้สบคทำยังไงเรื่องมันตั้งแต่เรื่องแถลงข่าวตั้งแต่เรื่องนโยบาย
อ่าฮะ เออ
ระเบียบต่างๆที่จะออกมาบอกเขาขอความรู้หน่อย
เออ ครับ
ทุกคนก็โอ้โหผมเห็นหลายคนก็พี่น้องในแวดวงสื่อก็
อืม
นะก็ก็รู้สึกกระดีกระดาเป็นเกียรติกับวงตระกูลแต่ผมพอดูแล้วเอ๊ะส่วนผมนี่จะได้รับเกียรติด้วย
อือฮึ
ก็เราก็คงจะพูดในข้อมูลแบบสิ่งที่เราพูดกันอยู่แบบเนี้ยก็เขาจะฟังได้ด้วย
ครับ อ่า
ผมก็ถามย้อนกลับไปว่าเขาจะฟังในสิ่งที่เราพูดหรือเปล่า
อืม
หรือเขาอยากจะฟัง
หรือเขาจะฟังในสิ่งที่อยากฟัง
นั่นน่ะสิ <laughs> ผมก็กลัว
เออ เราอยากพูดแบบนี้เขาจะอยากฟังไหม
โอ้แล้วมาทั้ง
อืม
อ่าฮะ
เออก็คือเขาบอกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ของสบคมามีสมชมาผมบอกเอาแต่ผู้ใหญ่ในสบสบคได้ไหมสมชไม่ต้องเอามาได้ไหม
ครับ อืม เออฮะอ่าเขาก็อยู่ในสบชสบคด้วยนะ
อ่าก็ก็ไม่ต้องเอามาไงตัวแทนไม่ต้องเอามาผมกลัวเดี๋ยวจะมาจดชื่อเลย
ครับ เออ
อยู่ในภาวะหวาดระแวง
<laughs>
ก็ก็เนี่ยนะก็ก็สื่อสารผ่านไปนะครับเผื่อใครจะมีข้อมูลอะไรเสนอผมก็
ครับ อ่า ครับ เออ
ไปนั่งด
เอาก็ฝากประเด็นมาได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะชงประเด็นนี้ต่อให้กับคุณสุปันเพื่อที่จะชงเข้าไปในเวทีที่คุณสุปันอาจจะได้เข้าไปนั่งร่วมวงถกกับ
ู เขาเขาให้เขาแล้วเขาเขานั่นไปแล้วเขาส่งชื่อไปแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อครับอ๋อ
แต่ผมไม่รู้จะมีใครไปกดไมค์ผมอีกหรือเปล่าไม่รู้นะผมยังหวั่นๆใจอยู่เนี่ย
<laughs> ต้องพกไม้ส่วนตัวไปนะ
ต้องพกไมค์ส่วนตัวเพราะว่าเคยมีกรณีไปไปพบตำรวจนครบาลกำลังพูดพูดอยู่
<laughs> อ่าฮะ
ปรากฏว่ามีคนกดไมค์ผมกลางวงอ่ะ
อ่า ไม่ตับ ไม่ช็อต
เออไมค์ดับกลางวงเลยแล้วก็พูดแทนผมเฉย
ครับ อ่าฮะ เอา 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 พี่ทวีมีอะไรปิดท้ายไหมครับ
ก็ไม่มีฮะอยากจะฝากให้เดียวว่า สองปีที่ผ่านมานี่ครับ อยากจะฝากคนไทยครับว่า
อ่าฮะ
ใครทำอะไรไว้ก็จำไว้นะครับ
เออ
นะ
ครับ
แค่นั้นเองครับ
อืม จดและจำ
เดี๋ยวใกล้เลือกตั้งแล้วเดี๋ยวใกล้เลือกตั้งแล้ว
นะฮะ ใช่ ใช่ใช่
จำไว้ให้แม่นอย่าให้
เขาบอกว่า
อ่าฮะ
เป็นแบบแบบที่ผ่านมานะฮะ
ครับ อืม
ทำก็ทำเจ็บปวดแล้วไม่สำนึก โทษใครไม่ได้เลยครับก็ต้องโทษคนไทยนะครับที่เราได้
อืม ใช่ โทษตัวเองนั่นแหละอ่าฮะ
คนอย่างนี้ นะฮะ
ครับ
ครับผม
เออ เอา คุณสุปานครับ พรุ่งนี้ เอ่อ ให้ ให้เวลา
โอ้พวกนี้เนี่ยก็คือเล่นเรื่องวัคซีนนี่แหละแต่ตอนนี้ผมกำลังรอเกียรติ
อ่าฮะ
จากท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุข เพราะติดต่อประสานงานไปแล้ว
อ๋อ
ท่านรัฐมนตรีช่วยสาธิตปิตุเตชะ
ฮะ
ก็ปรากฏว่าเลขาคนติดตามท่านรับเรื่อง
อือฮึ อืม
ตอนนี้ผมก็ส่งไปหมดแล้วล่ะ
อือฮึ
ว่า รายการชื่อรายการอะไรออกอากาศเวลาไหนคลื่นไหนประเมินคนรับฟังเท่าไหร่ผู้จัดเป็นใคร
อืม โอ้โห โอ้โห
แล้วก็ จะคุยประเด็นอะไรคำถามมีอะไรบ้างผมก็ส่งไปหมดแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวนี้ซัก
แล้วท่านบอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะติดต่อกลับมาว่าว่าว่าจะสะดวกหรือไม่ผมก็รออยู่เนี่ยนะไม่รู้ว่าออกรายการไปแล้วเดี๋ยวไปดูไลน์ว่ามาหรือเปล่าถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรสุปันกับมนตรีก็ก็ข้อมูลก็แน่นปึ้กอยู่แล้ว
อือฮึ ครับ อ่า ครับ
สาระคมเข้มอยู่ทุกเสาร์อยู่แล้ว
อ่า อ่า ครับ อ่า ก็เชิญไปติดตามคุณสุปานกับคุณมนตรีจอมพันธ์นะครับ พรุ่งนี้ สิบโมงเช้า เป็นต้นไปถึงเที่ยง
ครับ
ที่ เก้าสิบหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ อสมท นะครับ